สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระพาเที่ยวเนี่ยผมก็พามาเที่ยวพัทยาอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ล่ะเราจะมาเยือนโรงแรมเปิดใหม่ล่าสุดของพัทยานะครับผมนั่นก็คือโรงแรม Mandarin Eastville นั่นเองนะครับผม โรงแรมเปิดใหม่แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเยือนแล้วก็มาดูว่ามีอะไรสวยๆงามๆให้ถ่ายรูปบ้างนะครับผมห้องพักเป็นยังไงบ้างมีอะไร facility ให้เราได้แบบพักผ่อนบ้างนะครับผมสำหรับการมาเที่ยวพัทยาครั้งนี้ ไปครับผม ที่ Mandarin Eastville เนี่ยนะครับเขาก็แบ่งเป็นสองตึกนะครับที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นตึกแบบเซนนะครับก็ออกแนวสไตล์แบบญี่ปุ่นหน่อยแล้วเดี๋ยวอีกตึกหนึ่งจะเป็นตึกแบบคลาสสิกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะถ่ายรูปแนวที่แบบเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยก็อยู่ตึกนี้นะครับแล้วก็ตึกตรงนู้นเป็นแบบคลาสสิกเราก็จะไปเดินไปเก็บภาพกันนะครับไป แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถึงห้องพักแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปที่ห้องพักดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่ห้องพักนะครับเราก็ดูห้องน้ำก่อนเลยนะครับ อ๋อห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเป็นอ่างน้ำนะครับแล้วก็มีส่วนที่แยกเปียกแห้งด้วยสำหรับคนที่แบบอ่าเป็น shower ก็มีนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นห้องน้ำแบบ see-through ด้วยนะ เราก็สามารถปิดได้ครับ ใครไม่อยากจะวาบวิวเนี่ยเราก็ ปิดส่วนอ่างล้างหน้าอะไรก็เป็นทั่วๆไปครับมีแชมพูมีอะไรให้เออห้องน้ำนี่กว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่าส่วนห้องนอนก็เป็นเตียง king size ครับห้องนอนดีเลยครับมีแบบว่าทีวีให้ดูมีโซฟานั่งนี้ ก็เป็นที่พักแบบสบายๆครับ Mandarin Eastville ครับผมแต่ที่นี่นะครับก็คือว่าเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปหามุมถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ไปดูสระน้ำด้วยนะครับผม สำหรับWhereIsSaraนะครับเรามาแล้วเนี่ยเราก็มาขอเขาดูเลยว่า ห้องแบบอื่นๆเนี่ย type อื่นๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราก็มาที่ห้องเซนแกน one bedroom suite นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูอยู่ที่ชั้นเจ็ดครับไปดูห้องนี้กันเลยนะครับ คือในห้องนี้นะครับ ที่ดูแล้วก็คือห้องน้ำเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับคนที่ชอบความแบบให้มันดูแบบแยกส่วนเท่าหน่อยเนี่ยก็ห้องเป็นห้อง suite type เนี่ยก็จะดีกว่านะครับซึ่งจะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับในห้องเยอะแยะนะครับมากมายทีนี้เนี่ยก็แล้วแต่เลือกชอบเลยนะครับว่าจะชอบห้องแบบไหนเป็นลักษณะ type เตียงเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามี partition กั้นสำหรับคนที่อยากจะแยกการดูทีวีกับการนอนแยกออกจากกันเนี่ยก็ นอนห้องนี้ก็จะดีนะครับสำหรับบางทีแบบว่าสมมุติว่าคุณมากับคู่รักนะครับแล้วคุณนอนอยู่แล้วก็อยากจะลุกไปดูทีวีเนี่ยมันก็จะไม่รบกวนกันนะครับคนที่ไปดูทีวีก็ แสงอะไรมันก็จะไม่รบกวนกันก็สามารถนอนได้สบายๆนะครับอันนี้เป็น ห้อง type แบบสวีทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสระว่ายน้ำของ ตึกเซนก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับจะเป็นสระน้ำของตึกเซนนะครับสระน้ำแบบชิลๆสบายๆเลย สระน้ำที่นี่ก็โอ้โห สวยงามน่ารักครับผมมีแยกในส่วนของเด็กบ่อบ่อเด็กก็ด้วยนะครับแล้วก็บ่อผู้ใหญ่น่าพักน่าเล่นครับผมบรรยากาศดีด้วยตอนนี้น่าลงน้ำมากคือไม่ต้องอยู่ใกล้ทะเลเราก็พาครอบครัวมาเที่ยวได้พักผ่อนพัทยานะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตึกคลาสสิกกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเราเดินมาถึงอีกตึกหนึ่งครับของ Mandarin Eastville นะครับผมก็จะเป็นตึกแบบคลาสสิกครับผม อ่ะจะแบบสองตึกนี้แบบ แตกต่างกันเลยนะครับตึกนี้ก็ดูแบบสวยถ่ายรูปน่าจะสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำนะครับของตึกคลาสสิกเนี่ยว่าจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับผมโอ้สวยงามเลยนะเนี่ย สระน้ำฝั่งคลาสสิกนี่แบบสวยคลาสสิกจริงๆครับก็มีมีสระเด็กด้วยนะครับตรงนี้เลยโอ้สระเด็กนี่คือยาวไปเลยนะครับนะครับแล้วก็ มาเล่นได้เลยเนี่ย นะครับบรรยากาศดีมาก อยากจะกระโดดน้ำเล่นแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับเราอยู่ในห้องล็อบบี้ของตึกคลาสสิกนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ เพิ่งเปิดใหม่สวยงามจริงๆ แต่เรามีมุมถ่ายรูปสวยๆงามๆเพียบเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ สำหรับเย็นวันนี้นะครับเราก็มีดินเนอร์ทานที่โรงแรมเนี่ยนะครับเดี๋ยวโรงแรมก็จัดดินเนอร์ให้เราทานเลยนี้เนี่ยเราก็รอว่า ตอนนี้หิวแล้วนะครับเดี๋ยวรอทานดินเนอร์กันเลยสำหรับการพักที่นี่นะครับไม่ต้องออกไปไหนเลยครับพักที่โรงแรมกินที่โรงแรมสบายๆเลย ตอนนี้นะครับดินเนอร์ของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประกอบไปด้วยสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับผมซุปหัวหอมนะครับผมสเต็กปลาแซลมอนแล้วก็ หมูสเต๊ะหมูคุโรบุตะนะครับผม เราจะทานแล้ววันนี้ก็เป็นอาหารสุดพิเศษนะครับอยู่ในโรงแรมก็จะเป็นดินเนอร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะทานดินเนอร์วันนี้แล้วก็ให้นอนแบบหลับสบายฝันดีนะครับผม ไปกินกันครับผม โอ้เมื่อคืนหลับสบายมากเลยครับผม เตียงนอนนี่แบบหลับไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ตื่นมาอีกทีเนี่ยก็แบบตื่นสายครับ เราก็นึกว่าแบบ อาหารเช้าเราเนี่ยแบบจะไม่ทันแล้วนะครับ อาหารเช้าเนี่ยวันนี้ก็ถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากทานอาหารเช้าแบบ on the bed นะครับ ก็สั่งทางโรงแรมได้ หรืออยากจะเป็นแบบ floating ทานในสระน้ำเนี่ยก็สั่งได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมขอเลือกเป็นแบบรายบุฟเฟ่นะครับที่มาทานแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง breakfast นะครับผมแล้วก็ เป็นลายอาหารไทยนะครับ แล้วก็มาทานได้เหมือนกันนะครับ ก็แบบแล้วแต่สะดวกที่จะเลือกเลย เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนครับผม ก็สำหรับคนที่ชอบมาเที่ยวพัทยานะครับผมการมาพักพัทยาแล้วต้องการแบบหลีกหนีความวุ่นวายนะครับผมก็มาพักที่โรงแรมนี้ได้นะครับ Mandarin Eastville นะครับผมอยู่ประมาณพัทยาเหนือนะครับก็สำหรับคนที่แบบพาคุณแฟนมาแล้วก็ชอบถ่ายรูปนะครับที่นี่แบบมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบแนว Japanese หรือว่าแนวแบบคลาสสิกนะครับผมแล้วก็สระน้ำก็สวยงามด้วยนะครับลงเล่นน้ำมาแบบ น่าจะสนุกเลยนะครับแล้วสำหรับคนที่แบบเป็นครอบครัวพาคุณลูกมาก็โอเคเหมือนกันนะครับผมแล้วสำหรับใครที่มีข้อมูลแนะนำในการเที่ยวพัทยานะครับว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือมีอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมอัปเดตบอกกันที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือเพจ Facebook ได้เลยนะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลามีคลิปท่องเที่ยวแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดแล้วครั้งหน้าWhereIsSara เราจะไปเที่ยวที่ไหนเราจะไปนอนพักที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ